ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ดื้อเหรอสแกนทำอะไรอ่ะ
เอา แอบแกะไม่ได้อยู่นะ
ที่จริงมันที่จริงมันไม่ได้หนังลอกหรอกเพราะแกไปฉีกมันออก
เคยดูหนังเรื่องสกอยไหมที่เขาดาว
พี่แกะมันไปดึงหนังออก ว่าเอาหนูทำอะไรลูกสัตว์ดึงหนังออกก่อนป่ะ
ยาวไอ้นั่นน่ะ
แล้วเอาว่า ไม่คือมันแกะยากอยู่แล้วทุกคน
วิซื้อครัวได้จากซื้อไปลองเพลงกันเลย
พูดแต่ปลาซื้อนะพง
ซื้อลำโพงปลาเห้า
กำลังเจ็บ
ดีดใส่เลยนะ
ไม่แสบหรอกลูก เป็นน้ำเกลือเฉยๆ บ่มียาแดงเนาะ
อืมถ้า
เออยาแดงมันน่ากลัวเลย
มัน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 กัดนะ
ไม่ไม่ ยาแดงไม่เสียไม่อะไรเลยมันจะทำให้แผลแห้ง
โอ้ยโอ้ย
นี่แกม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บ นิด
ปล่อยเลยคุณตัวไม่ต้องติด
โอ้ยโอ้ย
จังเว้นจังติด
ติดเลย
พี่ไปพี่ไป
สกอยเขามีอันนี้เหรอ
แต่ว่าอันนี้นะอันนี้นะสะอาดกว่านั้นอยู่เพราะว่าอันนั้นมันมันเป็นมีแบบพลาสเตอร์ไง
ใช่ที่เขาดัดขาไง
ที่บางๆนั่นอยู่เนาะ
อืม
นะครับคุณหมอ
เอาคุณเตอร์ต้องให้มันแห้งก่อนเดจังจิต เพราะแผลมันจะแผลมันจะเล็กหนักกว่า
เดี๋ยว เต้นไปขึ้นรถตอนกับเตอร์ จะวางข่าว
เออหนาวสะบัดอยู่เทิงหาดวันพี เพลงนี้สามารถใส่เพลงหมอลำได้ด้วยนะ
นี่นะพี่น้อง เพิ่นตอบไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่นลืมเสื้อผ้าไปก็ย้ายต้อง สรุปไปโดดมอเตอร์ไซค์ไปโดดวินมอเตอร์ไซค์
นี่หนังสือแบบใดมาบุ
ได้อยู่ตอนมันก็
ทำไมพีพีเวลากิน
แต่นั่งว่าที่ติดแทนน่ะล่ะ
รู้สึกว่าอยู่นะ
แต่นั่งว่าติดทนนานดิ
ว้าย
อันนี้แบบ
มึงเคย
เอ๊ะจ้า
โอเคเสร็จแล้วครับทุกคน
จ้า
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ไปไทยเอ็มมี่คู่ชินจังพี่น้องเพลงอะไรลูก
เพลงเหรอ บุงว่าโนลมหรอ
โอ้ย <laughs> คู่ พี่เคม
ตายังใส่
เพลงมันยังวะ มักสาวรุ่นใหญ่นะฮะรอติดตามพี่น้องว่านักเอกพี่เป็นผู้ใด
คุณครู คุณครูจินเจ้าจะแต่งตัวเป็นชุดเพลงนะชุดครูมโน
ใส่ชื่อ
แล้วก็ แล้วก็แต่งผ้ากันเปื้อนแล้วก็เดินไป
โอเคครับทุกคน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ